พบประสบการณ์ใหม่ที่เปลี่ยนไปจาก McDonald's Next Gen Burger ขนมปังแบบใหม่ นุ่มขึ้น ย่างเนื้อวิธีใหม่ ชุ่มฉ่ำขึ้น พร้อมชีสเยิ้มๆ ประสบการณ์เบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดของ McDonald's ต้องลองถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เผลอโดนมีดบาดใช้ Liquid Plus พลาสเตอร์ปิดแผลชนิดน้ำ เพียงแค่ทาบริเวณแผล เคลือบปิดแผลติดแน่น ป้องกันเชื้อโรคและน้ำเข้าสู่แผล ไม่แสบแผลเมื่อสัมผัสน้ำ Liquid Plus พลาสเตอร์ปิดแผลชนิดน้ำ
You, you have a heart of gold. 'Cause I'll be old with
เติมเต็มความสุขทุกช่วงเวลาให้มากขึ้นเป็นพิเศษ Smart Heart Gold อีกระดับของการดูแลเป็นพิเศษ
จะอยู่กับรสอะไร รสชาติแบบไหน ถ้าใจยังสด เราจะเป็นพลังสดใหม่ให้กับคุณ พี ที สดใหม่ไปกับคุณ
โอเชียนไลฟ์ Super Return สิบทับห้าประกันลดหย่อนภาษีที่ให้เงินคืนสูงตั้งแต่ปีแรก เพื่อไปลงทุนต่อปีที่ หนึ่งถึงหก รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ปีที่ เจ็ดถึงเก้า รับเต็มเต็มๆปีละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปีสุดท้ายรับอีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ประกัน Super Return สิบทับห้าจากโอเชียนไลฟ์ไทยสมุทร
กาแฟสำเร็จรูปเขาช่อง จากเมล็ดกาแฟไทยคุณภาพ ผ่านกระบวนการ Aroma Recovery ตามแบบฉบับเขาช่อง เขาช่องรสแท้กาแฟไทย ความภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ขอแนะนำสูตรเอสเปรสโซ่ roast สายเข้มต้องลองนะคะ
New Nissan Kicks e-Power ประสบการณ์ขับขี่แบบรถไฟฟ้า ไม่ต้องรอชาร์จ คันเดียวที่ใช่ ทั้งแรง ทั้งประหยัด New Nissan Kicks e-Power
Yes นิสสัน
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุดเร็วที่สุดทั่วไทย พริกไทยสวนแท้ตราไร่ทิพย์ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตและร้านค้าใกล้คุณ ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มเดอปารี หอมนาน สามสิบ วัน
สิบนาฬิกาสามสิบ